วันที่ 15 กุมภาพันธ์อย่าลืมครับชมกันที่ วัดมะกระวันนะวัดมะกระวัน มีมวยป้องกันแชมป์ชิงแชมป์ เพชรแซมสันกับเพชรลังการ ชิงแชมป์ชมรมมวยสากลอีสานรุ่น 54 กิโลกรัมครับ เพชรแซมสันกับเพชรลังการ เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ อดีตเจ้าวาดของวัด สุขุมาลัยมะกระวัน เก๋ไก่มวยไทยและก็ทีมงานประกบ ให้ชมกันฟรี
มวยคู่นี้3ยกครับ4ยกที่2แล้วก็มาดูเพชรพลกับเพชรพนมทองครับ นางเปลี่ยนจากมงคล ลูกเก๋ายูฟ่าเพชรใหม่จะเข้าวังสีฟ้าครับ
ต่อยกันสนุกครับมวยสามยก ใส่กันทั้งหมัดทั้งแข้ง แข้ง แข้งเจอแข้ง ผิวสวยงามครับอาวุธนี่ครับถือว่าทันกัน ทันกันครับมวยคู่นี้ เป็นมวยสามยก เข่ามาก็เข่าไป ตีมาก็ตีคืน ล็อกแขนกดแขนกรรมการไล่แขนหาเหลี่ยม หาจังหวะหาโอกาสอยู่ครับ แดงหมุนออกน้ำเงินเดิน โอ้ เตะขาเอาขวาอีกแล้วขาอีกแล้วขาขาโอ้เนี่ย เป็นชุดใหญ่เอามาขวาคืน มา หมดยกหมดยก รอผลก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไรคนนี้ กรรมการว่าอย่างไรครับคู่นี้ครับ ชูชีพสีแรมรับไปคะแนน ไปไหนเอ่ย ไปทางไหน มาที่แดงครับมาที่แดงครับไม่ผ่านน้ำเงินครับ โอ้โห ถ้าห้ายกนี่สนุกครับมีโอกาสแก้มือกันใหม่
คู่สุดท้ายคู่เดียวคือคู่เอกนะครับขอทุกท่านนะครับเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายคู่หนังนะครับ
หมดเงิน หมดหน้าตักอยู่คู่เอกคู่เดียว คู่ต่อไป คู่เอก คงเฉือนคงเพชรพนมทอง และเราก็จะได้กลับบ้านกัน มวยก็ชกกันสนุกครับ คนดูก็ไม่หนีจาก แต่โปรโมเตอร์จะให้จัดคู่เอกคู่เดียว จะให้กรรมการให้ ทีมงาน คนดูนี่ไปพักผ่อน เวทีก็ เก็บกว่าจะเสร็จก็โน่นเนี่ยประมาณ9 โมงเช้า ประมาณโน่นเกือบเที่ยงไปถึงบ้าน เวทีของบริษัทพันดัง ขอบคุณพี่น้องบางโอนครับที่มาชมกันครับวันนี้ครับให้กำลังใจผู้ใหญ่วินิตบางเค จัดนี้ก็นะครับเรียกว่าไม่ต้องเอากำไรครับจัดเพื่อให้ผู้ชมได้ชมมวยของดีของจริง มวยจากบุรีรัมย์มวยจากศรีสะเกษ มวยสุรินทร์ เราได้ชมกันของดี ไฟป่าเอ้ยไฟป่า เคี้ยวหมับหมับเลย หมดหรือยังหรือว่ายังเหลือ <laughs>
แม่
สนุกครับคู่นี้ ผัดไปผัดกันมาตีไปตีมาเนี่ย สนุกดูเดือด เข้มข้นเร้าใจ มี เข้า มีคีบมีล็อกมีรัด มีเหน็บมีอัด จับแดงเข่าเข้ามาเข้าคืนนะมีเหลี่ยมกระตุกมีตี ต้องเอาให้ละเอียดครับต่อยกันสนุกดูเดือดเข้มข้น ยกสี่ครับโอ้หมัด หมัดขวาครับ ยุทธศาสตร์ ติงลี่ รอจังหวะอยู่ครับติงลี่ มวยเจ้าหลุดครับหลุดโอ้มาหมัดแข้ง หมดยก
ยกสุดท้ายครับยกที่5ครับ ทุนการศึกษา 4,000 บาทแดงนี่ ติงลี่ประกอบพรสุรินทร์ครับ น้ำเงินครับยุทธศาสตร์ รองเมืองตาอองครับทีมงานของดาบซุปเปอร์แก้ เพชรไพลินเพชรพนมทอง
หลังคงเฉียนคงเพชรพนมทอง ให้คู่ลูกเต๋ากับยูฟ่าอีกหนึ่งคู่ ลูกเต๋าสิพนมทองยูฟ่ากีฬามวยโคกกุ้งอีกหนึ่งคู่ เพราะมวย บ้านโคกกุ้งยังไม่ได้ชกเลย ขอคู่เดียวนะเอาหลังคู่อีก ลูกเต๋าทีมงานพนมทอง ยูฟ่าทีมงานพลายงาม เตรียมด้วยหลังคู่อีกคู่เดียว เป็นคู่แถม จัดให้ หัวหน้าคณะขอมา ไหนๆก็มาแล้ว ตัวเดียวบอกว่าขอชกนะ ทีมงานสุพรรณเฟือประโคน ยูฟ่า กีฬามวยโคกกุ้งกับลูกเต๋าสิพนมทองหลังคงเฉือนคงกับเพชรพนมทองครับอีกคู่เดียว ลูกเต๋ายูฟ่าแต่งตัวเลยเบิกนวมด้วย เบิกนวมด้วยครับ เกมนี้ครับโอ้เกมเดือดนะครับ คู่นี้ สิ่งที่ยุทธศาสตร์ นี่เอ้ายุทธศาสตร์เกาะชาวเกาะชาวเกาะ มีหมวดจิ๊บมี รองนงมีธนเก๋ไก่มาลุ้นอยู่หมัดไปแข้งมาสิ่งที่ รวบล็อกตีตีตีนี่แช่ครับตีแล้วแช่ครับสิ่งที่ โอ้ยครบเครื่องครับนี่มาด้วยคุณภาพครับ ชุดพิมพ์นิยมครับชุดพิมพ์นิยม ครับ รอผลคะแนนก่อนครับ นี่ครับ สิ่งนี้กับยุทธศาสตร์ครับเดี๋ยวกรรมการ กิติศักดิ์ ชู